สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เรามาให้นิเคอินะคะ นิเคอิวิเคราะห์ของวันที่เช้าที่ 17 นะคะ เดือน 5 ปี 64 นิเคอิเด่นๆของเขาเลยนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ 10 บนค่ะ เด่นมากมายก็เป็น 7 8 7 6 นะคะ 8 กับ 7 นะคะ ฟันที่ 7 นะคะวันนี้นะคะ ก็เด่นอยู่ที่ 76 ค่ะ 76 นะคะ 71 79 นะคะ 70 ค่ะ 86 นะคะ 89 80 นะคะ แล้วก็ 81 นะคะ เด่นๆของเขานะคะ ตามนี้เลยค่ะ นะ เด่นๆของนิเคอิเช้านี้นะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ บางทีก็ชัด บางทีก็ไม่ชัดนะคะ เราก็ไม่รู้เป็นที่อะไรนะ แนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขผิดถูกขออภัยนะคะ ตัวนี้กำลังอ่านข่าวหนึ่งอยู่นะคะ นะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ การบังคับนะคะ บังคับการฉีดวัคซีนไม่ค่อยชอบค่ะ มันต้องอยู่ที่ความสมัครใจนะคะ ร่างกายคนเราไม่เหมือนกันนะคะ จะบังคับกันไม่ได้นะคะ นะ คนเราไม่อยากฉีดก็อย่าบังคับกัน เราก็เลยไม่ค่อยชอบนะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ บุญมาวาสนาเกิดนะคะ นะ ขอให้ได้ทุกๆคนนะคะ วันนี้จัดเต็ม 876 นะคะ 876 871 นะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ ถ้า 0 มาก็น่าจะเป็น 870 ประมาณนี้นะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย